เดี๋ยวแม่เปิดก่อน เราจะให้อาหารเปียกเด็กๆนะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จและแต่งตัวก็ยังไม่เรียบร้อย เด็กๆก็รอกินข้าว รอก่อนนะลูก ปลาทูน่านะคะ อาหารเปียกปลาทูน่ากระป๋องนะคะทุกคน กระป๋อง เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ทำให้ ได้กินอร่อยอร่อย เอาพี่เปาเด้อ พี่เปามา วิกัสไม่กิน อันนี้ อันนี้อกไก่นะคะทุกคน นี่ นี่คืออกไก่ อกไก่กระป๋อง พี่เปามา พี่เปาเร็ว พี่เปามา พี่เปามาเร็ว วันนี้อากาศร้อนมาก เมื่อวานฝนตกหนัก เมื่อวานที่กรุงเทพฝนตกหนักค่ะทุกคน พี่เปามา พี่เปามากินข้าวเร็ว เดี๋ยวเราจะเอาอาหารเม็ดไว้ให้เด็กๆด้วยนะคะ พี่เปามากินข้าว พี่กัดมา กัดมากินข้าวเร็ว ต้องเอาอาหารเม็ดไว้ในบ้าน แค่นี้เรียบร้อยแล้ว เด็กๆกินข้าวแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย